สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี สรุปข่าวในรอบเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง มิถุนายนที่บริเวณถนนเทศบาลสายสามหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีเปิดงานเทศกาลของดีเมืองจันทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม มิถุนายนที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองประแกดตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมว นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีด้วยการปลูกป่าพื้นที่หกไร่จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ต้น สาม มิถุนายนที่บริเวณโถงกลางชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมพิธีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีโดยช่วงเช้าเป็นพิธีสงฆ์ส่วนภาคค่ำที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีเป็นพิธีถวายพุ่มเงินพุ่มทองจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ห้า มิถุนายนที่โรงพยาบาลเขาคิชกูฏดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางมาเป็นประธานรับมอบอาคารมูลนิธิพระพุทธบาทพลวงโดยมีนายนิเวศหานสมุทรนำทุกภาคส่วนร่วมพิธี หก มิถุนายนนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะปัญหาและมาตรการบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกโดยมีนายสุพจน์ภูติเกียรติขจรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ แปด มิถุนายนที่ฝายยางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมชมและติดตามโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำฝายยางจันทบุรีที่มีการปรับปรุงฝายยางที่ชำรุดพร้อมอาคารควบคุมและอาคารประกอบเพื่อเพิ่มการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำจันทบุรีและคลองภักดีรำไพให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เก้า มิถุนายนที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านถนนสูงหมู่ที่แปดตำบลช้างข้ามอำเภอนายายอามนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้า มิถุนายนที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า พอศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด สิบ มิถุนายน นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ให้การต้อนรับนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำราชอาณาจักรไทยพร้อมคณะที่เดินทางมาเยี่ยมตรวจชมมาตรการ จี พี เอ Plus ของชาวสวนทุเรียน ณ สวนรักตะวันหมู่ที่สาม ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่ และโรงคัดบรรจุผลไม้ดราก้อนเฟรชฟรุต อำเภอมะขาม สิบ มิถุนายน ที่บริเวณสนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับบริษัท คอมอาร์ตโปรดักชั่น จำกัด จัดงานสบายใจสไตล์จันทร์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการเปิดงาน สิบเอ็ด มิถุนายน ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล จันทบุรี ดร.สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายแพทย์ณรงค์สายวงศ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นำคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ร่วมงานมหกรรม เลิศรสจันทร์ อาหารเป็นยา ภายใต้แนวคิดอาหารเป็นยาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของสมุนไพรไทย ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล สิบสาม มิถุนายน ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนกลุ่มผู้ใช้น้ำและผู้แทนเกษตรกร ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน ครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการ สิบสาม มิถุนายน ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน นำคณะเข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินการโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่เด็กนักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ให้การต้อนรับและร่วมประชุม สิบสี่ มิถุนายน ที่บริเวณคลองน้ำใส ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมกันพัฒนาคลองน้ำใส ด้วยการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำไหล ตามโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองน้ำใส สิบสี่ มิถุนายน นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีชั้นสอง โดยในปีนี้มีคำขวัญในวันผู้บริจาคโลหิตโลกว่า สามัคคีคือพลังให้ชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคโลหิต สิบแปด มิถุนายน ที่ตึก หกสิบ ปีเฉลิมพระเกียรติ วัดเขาสุกิม คณะสงฆ์พร้อมด้วย นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำทุกภาคส่วนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ครบรอบวันมรณภาพปีที่ สิบเจ็ด น้อมถวายบูชา พระวิสุทธิญาณเถระ หรือหลวงปู่สมชาย ทิตะวิริโย ผู้ก่อตั้งวัดเขาสุกิม ยี่สิบ มิถุนายน ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายโอวีคูโรมา โอโรกุล เจบะ เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรีย ประจำประเทศไทย พร้อมคณะ ได้เดินทางเยือนจังหวัดจันทบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับเพื่อกระชับสัมพันธไมตรี และแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นด้านการค้าการลงทุน การส่งเสริมธุรกิจอัญมณีและสินค้าทางการเกษตร ยี่สิบสอง มิถุนายน ที่อาคารพักพิงสำหรับผู้ป่วยและญาติผู้ยากไร้ บ้านแสงจันทร์ โรงพยาบาลพระปกเกล้า นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ให้การต้อนรับนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรีที่เดินทางมาเป็นประธานเปิดบ้านแสงจันทร์ที่พักพิงช่วยเหลือ และเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาอย่างต่อเนื่องของผู้ป่วย และญาติลดค่าใช้จ่าย เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและญาติที่มีภูมิลำเนาห่างไกล ยี่สิบสี่ มิถุนายน ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดเพื่อนบ้านกัมพูชา ที่มีพื้นที่ติดต่อกับจันทบุรี นักธุรกิจผู้ประกอบการ ร่วมงานมหกรรมการแสดงสินค้าของดีเมืองจันทร์สีสันชายแดนที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ที่ห้องประชุม สี่ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ และคณะลงพื้นที่เร่งติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำจังหวัดจันทบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ